ศาสตร์ 5 เรื่องแสง ผู้นำเสนอเด็กชายพีรดนย์ หิรัญเขต โป๊ต ครูผู้สอน ครูธนชัย ตาภา ครูเอฟ การสะท้อนของแสง การสะท้อนของแสงทำให้เกิดมุมตกกระทบ คือมุมที่แสงตกกระทบทำกับเส้นตั้งฉากกับกระจก และมุมสะท้อนคือมุมที่แสงสะท้อนทำกับเส้นตั้งฉากกับกระจก กฎของการสะท้อนกล่าวว่า เมื่อเกิดการสะท้อนแสงทุกครั้ง มุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อน การหักเหของแสง การหักเหของแสงเป็นปรากฏการณ์ที่แสงเคลื่อนที่จากตัวกลางหนึ่งไปยังอีกตัวกลางหนึ่ง โดยมีทิศทางการเคลื่อนที่ที่แตกต่างจากทิศทางการเคลื่อนที่เดิม โดยการหักเหของแสงจะเกิดขึ้นบริเวณรอยต่อระหว่างสองตัวกลางสองชนิด ความสว่าง ความสว่างเป็นที่ทราบกันว่า แสงเป็นพลังงานรูปหนึ่งที่สามารถทำให้พื้นที่ที่แสงตกกระทบสว่าง ปริมาณพลังงานแสงที่เปล่งออกจากแหล่งกำเนิดแสงใดๆต่อหนึ่งหน่วยเวลา หรืออัตราการให้พลังงานเรียกว่าฟลักซ์ส่องสว่าง มีหน่วยวัดเป็นลูเมน การเกิดรุ้ง รุ้งเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่มักพบเห็นได้ในช่วงก่อนหรือหลังฝนตกเล็กน้อย เกิดจากการที่แสงหักเหผ่านละอองน้ำหรือหยดน้ำ โดยหยดน้ำอากาศทำหน้าที่คล้ายปริซึมในการกระจายแสงออกเป็นสเปกตรัมของแสงขาว หากพิจารณาลักษณะของการสะท้อนของแสงเมื่อตกกระทบหยดน้ำในอากาศก่อนเกิดกระจายแสง จะสามารถแยกรุ้งได้เป็นสองชนิดคือ รุ้งปฐมภูมิ และรุ้งทุติยภูมิ จบการนำเสนอขอบคุณครับ